ส้มจี๊ดที่มากับเจ้าตัว Ranger Sport ที่มาในราคาเพียงแค่ไม่ถึง 900,000 ไปเลยค่ะ
ค่อนข้างแพง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะโบวี่เป็นที่ปรึกษาด้านการขายประจำอยู่ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 วันนี้โบมีความเปรี้ยวเจ็บจี๊ดไปถึงใจกับเจ้าตัว Ranger Sport ตัวนี้นี่เลย ตัวนี้นะคะที่แจ้งตอนแรกว่าราคาไม่ถึง 900,000 ไม่ได้จ้อจี้ไม่ได้จกตานะคะ นี่คือเรื่องจริงค่ะ เมื่อเจ้า Ranger Sport ตัวนี้เป็นขับ 2 นะคะ จากราคา 999,000 นะคะ เหลือเพียง 899,000 บาทค่ะ คิดเลขเร็วค่ะ ลดไปเท่าไหร่คิดไม่ทันเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Ranger Sport ขับ 2 นะคะ ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0L นะคะ Single Turbo นะคะ 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะคะ Ford Pass ดียังไงนะคะ สามารถเปิดปิดตัวรถ สตาร์ทตัวรถ ค้นหาตัวรถ service ต่างๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือเพียงแค่จิ้มค่ะ ง่ายและสะดวกสบายทันสมัยแบบสุดๆ ค่ะ ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้บอกโปรส่วนลดไปแล้วนะคะ หรือถ้าลูกค้าท่านไหนบอกว่า ไม่อยากได้ส่วนลดอะพี่แบบว่าไม่ได้อยากได้ส่วนลดเลย แต่อยากได้ชุดแต่งแบบนี้โบวี่จัดให้ได้ค่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าชุดแต่งแบบนี้มีอะไรบ้างนะคะเผื่อเป็น inspire ในการแต่งรถของใครหลาย ๆ คนนะคะ เพราะว่าขับไปที่ไหนนะคะ บอกเลยว่าดูแปลกตาแบบสุดๆนะคะ แล้วดูแบบเจ็บจี๊ดไปถึงใจเลยค่ะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าวิกเตอร์หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับม้าสีทองเป็นไง ดูหรูหรามากๆนะคะ หรือเลือกได้นะจะเอาเป็นสีเงิน สีดำด้านดำเงาได้หมดเลยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้มาพร้อมกับไฟหรี่ 3 จุดค่ะ สามารถเลือกสีได้ด้วย แต่คันนี้ขอเลือกเป็นสีขาวตัดกับสีตัวรถนะคะ ถ้าเป็นสีส้มอาจจะกลืนไป มาพร้อมกับอะคริลิกบนฝากระโปรงนะคะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าตัวนี้นะคะ ลืมบอกไปว่ามีการทำสีพิเศษด้วย ให้มันเข้ากับตัวรถนะคะ คุมโทนกันไปเลยนะคะ เรียกว่าสีส้มแบบส้ม ombre ดูหรูเลยเป็นไงนะคะ ความเท่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับ กันชนหน้าหรือสเกิร์ตหน้าวิกเตอร์นะคะ หล่อๆแบบนี้เลยทำสีเหมือนกันด้วยเป็นไงสีพิเศษทั้งคันนะคะอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับคิ้วล้อวิกเตอร์ขนาด 6 นิ้วดำเงาตัดกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะเป็นดำด้าน อยากจะมีหมุด อยากจะมีลายเอยอะไรเอยแจ้งได้นะคะ น้องโบจัดทำให้ได้หมดนะคะ ตามใจชอบ custom ได้ดั่งใจเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะมาพร้อมกับแม็กนะคะแม็กแต่งนะคะแบบนี้เลยแม็กก้านวายที่เป็นแบบ two-tone แบบนี้เลยนะคะ เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้มีมาพร้อมกับชุดยกสูง 2 นิ้ว Profender นะคะ ใครสายแบบออฟโรดอยากจะออฟโรดหน่อยก็จะต้องแบบมีการยกสูง ใส่ลูกหมากกันโคลงนะคะ นอกจากจะทำให้ตัวรถดูสูงขึ้นแล้วนะคะ ยังเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ให้ดีได้มากยิ่งให้มากยิ่งขึ้นด้วยแถมดูเท่ด้วยนะคะ มองเข้ามาเห็นสีแดงๆ แบบปีกนกเท่ๆแบบนี้เลยอ่ะ ถัดไปเลยค่ะ นี่เลย เมื่อกี้จะลืมพลาดไปเลยว่าแบบเรามีการ wrap สีแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีส้มแบบ ombre เหลื่อม metallic หน่อยๆนะคะ จะดูแบบด้านๆ แต่ดูเท่มากๆนะคะ เป็น wrap สีเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ใครที่สนใจ wrap สีอยู่นะคะ บอกเลยว่าน้องโบมีที่แนะนำบอกเลยว่าอันนี้คือดีมาก ทำมันเป็นการที่จะปกป้องสีเดิมของตัวรถด้วยนะคะ เกิดการวิ่งเร็วๆ แล้วเกิดหินกระเด็นลอยเลยอะไรสีเดิมเราไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะอ่ะ แล้วก็ชุดหน้าวิกเตอร์แล้วนะคะ นี่เลยกาบข้างตรงนี้นะคะ ก็ต้องเป็นกาบข้างของวิกเตอร์ด้วยนะคะ ใส่แล้วดูเพิ่มมิติให้กับตัวรถเลยค่ะ มีประโยชน์ด้วยนะ เวลาเปิดประตูมาเกิดไปชนกับอะไรก็โดนตรงนี้ก่อน ไม่โดนสีเดิม ไม่โดนตัวรถจริง ๆ แน่นอนนะคะ มาพร้อมกับบันไดข้างเหล็กแบบนี้เลยนะคะของ TWI นะคะ เวลาเปิดก็จะมีไฟด้วยนะคะ ตรงนี้ใช้งานได้จริงรับน้ำหนักได้จริงนะคะ แข็งแรงดุดันมากๆค่ะ เดี๋ยวให้ดูภายในค่ะ ภายในนะคะ จอกลาง Sync 4A สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ไร้สายได้เลย พวงมาลัยนะคะ ปรับได้ 4 ทิศทางค่ะนะคะ มาพร้อมโหมดช่วยเหลือการขับขี่ Cruise Control ค่ะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ดูสปอร์ตดำเงาดูเท่นะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ แล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สายด้วยรองรับ Type C USB นะคะ บอกเลยว่ามาพร้อมกับความทันสมัยแบบสุดๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าชุดแต่งมีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลย roll bar เหล็กนะคะที่เป็น roll bar เหล็กของ TWI ค่ะ บอกเลยว่าขนชุดแต่งของ TWI มาเลยนะคะ roll bar เหล็กตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังนะคะ ใส่แล้วดูเท่นะคะมากๆเลย เพราะว่าตัว roll bar นะคะมี detail ต่างจากแบรนด์อื่นๆเลยนะคะ อ่ะ roll bar เหล็กไปแล้วนะคะ ด้านท้ายเลยค่ะ ฝาครอบท้ายนะคะ แบบนี้เลยดูแปลกตานะคะ แต่บอกเลยว่าน้องโบเดินมา น้องโบยังต้องสะดุดกับคันนี้นะคะ ดูหล่อมากๆนะคะ มาพร้อมกับตัวอะคริลิกด้านท้ายนะคะ แบบนี้เลยเป็นดำด้านนะคะ ลูกค้าขอเลือกเป็นดำด้านให้มันดูตัดกับตัวรถนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเป็น TWI แล้วกันชนท้ายก็ต้องเป็น TWI ด้วยนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ2ป้ายทะเบียนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับห่วงแดงไว้สำหรับลากจูงตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์2ดวงแบบนี้เลยนะคะ ใครนะคะที่สนใจออกตัวนี้นะคะ อย่ารอช้าค่ะ และก็อันนี้เป็นขับ 2 นะคะ แต่ถ้าใครสนใจขับ 4 บอกแล้วนะคะว่า Ford ได้มีการนำขับ 4 กลับมาทำอีกครั้งนะคะ สาเหตุที่เอาขับ 4 ของตัวสปอร์ตมาทำอีกครั้งนะคะ เพราะว่าต้องการให้ ลูกค้าทุกท่านนะคะเข้าถึงความเป็น Ford ที่เป็นขับ 4 และมาในราคาไม่ถึง1 1ล้าน1แสนราคาเต็มๆนะคะอยู่ที่1,089,000นะคะ แต่ถ้าให้น้องโบดูแลนะคะ ลดไปเลยเหลือเพียง1,049,000 พร้อมฟรีประกันภัยอีก 20,000 ค่ะใครที่สนใจโปรดีๆ แบบนี้นะคะ อย่ารอช้าค่ะ ติดต่อหาน้องโบได้เลยที่เบอร์ 0981944222 นะคะ หรือมาพบกันได้ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ น้องโบอยู่ทุกวันค่ะ โทรมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย